เอาละครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมกลับเข้ามาพร้อมๆกันกับเสียงของกรรมการกลางในสนามเสียงนกหวีดนะครับเป่าปิดปรีดปิดปรีดนี่ก็คือสัญญาณ การ ให้สัญญาณเกี่ยวกับในเรื่องของการเช็ดล้างนะครับต่อไปจะเป็นการชนของโคลังสาดงามยอดทีเด็ดเพชรนำชัย น้องชมพูค่ายโคสนธยาส่งเข้าประกวดครับคือตัวที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับอยู่ริมรั้วตัวขาวๆมาเจอกับโคดุกด้างโชคมีชัย ของนายมงคลสงขลาส่งเข้าประกวดครับตัวนี้ครับเดินทางมาจากสงขลาครับแต่ว่ามาอยู่ที่สนามนี่มาอยู่ที่สนามก่อน ต้องบอกว่าวัวคู่นี้นี่มาอยู่สนามทั้งคู่นะครับไม่มีวัวเดินทางสำหรับคู่นี้ครับ ฉะนั้นคู่นี้นี่เราจะดูกันง่ายว่าเป็นดำกับเป็นขาวขาวนั้นเป็นลังสาดครับดำนั้นเป็นโคดุกด้างโชคมีชัยครับ พอดำนี่เปิดปลายเขามาแล้วเนี่ยนะครับเปิดปลายเขาทำความสะอาดนี่แหมเสียงแฟนๆก็มาแล้วครับ ขาวนั้นเปิดไปก่อนอยู่แล้ว แต่ให้สังเกตแล้วครับว่าดำนั้นพันโคนเขาส่วนขาวนี่ไม่พันโคนเขาครับ ค่ายโคสนธยา หรือว่าจะสงขลาล่ะครับงานนี้ครับดำเป็นสงขลา เดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วครับ ว่าผลประกอบการนั้นจะไปออกที่ใครครับฝ่ายไหน ดำหรือว่าขาว เอาละครับ ลุงไข่อารามศักดิ์ครับมาดูความเรียบร้อยของทั้งสองฝ่าย เรียกทั้งสองฝ่ายมาพร้อมหรือยัง อ้าวหลวงชายเป็นคนปล่อยครับ ตัวดำนี่หลวงชายลงมาปล่อยให้เองเลยครับ เอาละฮะลุงไข่บอกว่ามีผลบังคับใช้แล้วโอ้ยแกแทงจริงๆครับใกล้ไกลใกล้ไกล แทงไม่แทงแทงไม่แทง ก้ม ก้ม ไม่พันคนเขามานี่แทงไหม ยังมีแค่สะกิดหน้า ดูแกจะบิดไม่บิดครับเอาละครับดังนี้นี่บิดไม่บิด บิดไม่บิด ขาวนะเป็นลังสาดนะครับลังสาดงามยอดทีเด็ดเพชรนำชัยส่วนดำนั่นเป็นดุกด้างโชคมีชัยแล้วครับมีชัยทั้งคู่ ตัวหนึ่งนำชัยอีกตัวหนึ่งมีชัยครับ นำชัยนั้นตัวขาว มีชัยนั้นตัวดำครับ บอกว่าวันนี้นี่แหมลมไม่เดินแล้วฮะ เอาละครับ ถ้ามีอาการอย่างนี้นี่แม่ ขาวที่เดินจี้เขาหาแล้วครับ พอโดนปลายนิดๆโดนปลายไปหน่อยๆนี่มีอาการแกแซะมาแซะมา ไล่ซอนมาเรื่อยครับถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงเอาไม่ถึงกลับมาเป็นหน้าตรงมาตรงเสร็จปั๊บแกแคะคืนแคะโอ้สองดอก สองผ่าน กำลังจะมาสามครับ คู่นี้นี่มาเจอกันที่ สนามบ้านเขาปีดีทุ่งสงนครศรีธรรมราชแล้วครับ เอาละฮะ หนังเริ่มเปลี่ยนม้วนแล้วครับดำแกเริ่มเดินแล้วครับ โอ้ยแกมีโต้ลูกโต้ยาวๆอย่างนี้แหละครับมีลูกยาวๆยังมีโต้ครับ มีรอจังหวะสองเข้ามานี่เป็นจังหวะบวกครับ เดินไป ไล่ไปครับเดินไล่ไป อ้าวแกมาสองแกคืนไปสองเหมือนกันครับ ดูแหมพวงมาลัยใครจะดีกว่ากันแล้วครับงานนี้ครับ ต้องดูว่าหน้าใครจะเจ็บกว่ากันแล้วครับ ดำจากสงขลานะครับ เจ้าโชคมีชัย ส่วนขาวนั่นทีเด็ดเพชรนำชัยครับ ไม่ต่างคนต่างผลัดกันแล้วครับ ผลัดกันอยู่บน ดูแกใส่ปางลูกนั้นเข้าไปครับแล้วกด ดูอุ้ยดูแกอัดลูกนั้นเข้าไปครับ แม่เขาสั้นกว่านี่ก็ไม่ได้กลัวแล้วครับที่แน่ๆที่เห็นด้วยสายตาของผู้บรรยายตอนนี้นี่ เขาของคนเขาของขาวนี่แดงเถือกไปหมดแล้วครับ เอ้ามาแลกหน้าอีกแล้วครับ ดำแกกดบนไว้ครับ ดูฮะ ขาวแกก็แก้พยายามแก้ อุ้ยดูกดลูกนี้ครับแม่ เล่นซะหน้าจิ้มดินไปเลยครับ ดูว่า คู่นี้นี่ ดูว่าใครจะแอบเหมือนคู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ มาดูครับว่าแกจะพาไปถึงรั้วได้ไม่ได้ แกจะพาไปเที่ยวที่รั้วได้ไหม โอ้โหลูกกดหนักๆอย่างนี้หลังๆมานี่แกมีให้เราได้เห็นมา 3-4 ครั้งแล้วนะครับ กดเนื้อๆอย่างเงี้ยครับกดอย่างเงี้ยแหละครับ บอกว่าคู่นี้นี่ยังใช้ ยังไม่เหนื่อย สักเท่าไหร่แล้วครับ ผลัดกัน เป็นทีของขาวขึ้นไปอยู่บนบ้างละงานนี้ ห่างออกมาห่างออกมาโอ้ยโดน3ครับโดนไป3ไกลๆอย่างนี้แหละครับ โดนไป3ระยะประชิดแล้วครับ เอาแล้วครับดำนี่พยายามที่จะต้อนเข้ารั้วครับ ไปโอ้ยแม่ เกือบครับเกือบไป ยังได้อยู่ โดนงัดคืนขึ้นมา จะวนออกก็ไม่ได้ครับยังคืนเลี้ยวคืนกลับมาได้ เลี้ยวคืนกลับมาได้คุณจะออกขวา ดูจะออกมาซ้ายอีกไหม เอาละครับดูแกซ้อไปครับสอนไปล้มไม่ล้มล้มไงท้องโอ้ยลุกไม่ลุก ลุกได้ไม่ได้ลุกได้ไม่ได้ ยังใจเย็นใจเย็นโอ้โห แฟนๆยังได้เฮครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนแล้วครับ แอร์ใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนแหละครับงานนี้ โอ้ย เล่นเอาแฟนๆนี่ใจหายใจคว่ำไปแล้วครับ ยังประคองตัวกลับเข้ามาได้อยู่แล้วครับ จี้เข้าไปครับจี้เข้าไปเอามั่งแล้วครับเอามั่งแล้วครับ ดูกันตั้งคอยังไงตั้งได้ไม่ได้ จากสายไม่ได้ก็สายก็มาขวา ขวาหมุนไป หมุนแล้วโดนกดโอ้โห โดนโยนลูกนั้นฮะ เอาละครับมาลุกมายืนดูหน้าพี่เลี้ยงอ้าวอยู่ดีๆอยู่ดีๆใส่เกียร์ถอย ถอยไปตั้งหลักหรือถอยไปทำอะไร โอ้ยเจ้าโชคมีชัยครับ ไม่ว่าต้องบอกว่าคู่นี้นี่มันจริงๆครับ ไล่ไปนี่ประมาณ5 เมตรถึงรั้วครับ จะมีติดรั้วให้เห็นไหม วนออกมาเซ็นเซอร์หลังทำงาน พยายามวนออก วนออกกดไปครับ กดเข้าไป เอาแล้วครับแหมทำท่าจะโดนข้าง ยังแก้ได้อยู่ แหม อย่างนี้ยังไม่ร้อยครับ ยังมาแปะๆอยู่ริมรั้วอยู่ครับ ต้องขออัดไว้ โอ้โหดูแกขวิดแล้วโยนแล้วไล่เข้าไปแหมเล่นลูกดุมาเลยครับ ดูแกโยนถูกโยนแต่ละดอกครับ ไปจะแหมไม่ถึงรั้ว ไม่ถึงรั้วนี่แกยังออกมาได้ยังประคองออกมาได้ครับ ดูว่าแกจะออกยังไงอีกครับ โอ้ย